เข้มครูในสังกัดนะครับ ก็เป็นการจัดระบบการเรียนการสอนใหม่นะฮะหลังจากที่โควิดเนี่ยมันคลี่คลายลง แล้วก็ เริ่ม กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ค่ะ
ก็การติวเข้มครั้งนี้ก็เน้นหนักนะฮะงานวิชาการคู่กับนวัตกรรม และก็การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เพื่อให้เกิดความพร้อมนะฮะในการ ทำงานในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่ห้องประชุมชั้นสองโรงแรมพูลแมนขอนแก่น ราชาออคิดจังหวัดขอนแก่นนะครับนายพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดการสัมมนาทิศทางการจัดการศึกษาของอบจ.ขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งสำนักงานการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นได้กำหนดจัดการประชุมขึ้น โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษาข้าราชการครู และก็บุคลากรทางการศึกษาในสังกัดของอบจ.ขอนแก่นเข้าร่วมประมาณ หนึ่งพัน คนครับ
นายพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นก็กล่าวนะคะว่าอบจ.ขอนแก่นได้รับการถ่ายโอนสถานศึกษามาตั้งแต่ปี สี่เก้า มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็มีสถานศึกษาในสังกัดทั้งสิ้น ยี่สิบ แห่งค่ะ จัดระบบการเรียนการสอนมาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษารวมกว่า หนึ่งพัน คนซึ่งในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาอย่างที่ทราบกันดีคุณผู้ชมคือเป็นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะก็ทำให้การจัดการศึกษาของสถานศึกษาทุกแห่งนั้นไม่สามารถดำเนินการได้ภายในโรงเรียนนะคะก็จะเป็นการเรียนแบบออนไลน์มากกว่า ซึ่งก็ มีผลนะคะว่ามันก็เกิดจากสถานการณ์โควิด สิบเก้าแต่ว่าตอนนี้ค่ะสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงแล้วโรงเรียนในสังกัดทั้ง
ครับ
ยี่สิบ แห่งก็ได้กลับมาจัดระบบการเรียนการสอนตามปกติแบบออนไซต์ทุกระดับชั้นแล้วนะคะดังนั้นการประชุมในวันนี้ก็คือการเน้นหนักไปในเรื่องของการมีส่วนร่วมร่วมกันระหว่างสถานศึกษาบุคลากรนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองที่จะเดินทางไปด้วยกันทั้งทางด้านวิชาการด้านนวัตกรรมด้านประสบการณ์และการจัดการเรียนการสอนในทศวรรษใหม่ที่ปัจจุบันและก็ต่อยอดไปในอนาคตนั่นเองค่ะ
ซึ่งเราก็ได้เรียกครูมาให้ความรู้ความเข้าใจว่าการจัดการศึกษาต่อไปจะทำยังไงในยุคยุคที่ผ่านมาเป็นยุคโควิด นะครับซึ่งเราก็ต้องสอนทางออนไลน์ นะครับต่อไปนี้เราจะทำยังไง เราจะใช้วิธีไหนอย่างไรทำอย่างไรเด็กถึงจะเรียนได้ทันเพราะว่าคราวที่แล้วที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมา เด็กๆนั้นเรียนไม่ทัน นะครับเพราะว่าโรคโควิดทำให้โรงเรียนหยุดนะครับหยุดบ้างเรียนบ้างหยุดบ้างเรียนบ้างทำให้การศึกษาเนี่ยขาดขาดช่วงดังนั้นเราจึงเรียกครูทั้งสิ้นในสังกัดมาอบรมเพื่อให้ความเข้า